ฝันดีราตรีสวัสดิ์ เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ เอาจ้างสามเพลงหนึ่งคือเสียร้องโดนเท บ่แม่นนักร้อง นี่นักเว้าเด้นี่ คันนักร้องจะแม่นศิลปินโตเกียว อันนี้ผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก เสามาใหญ่แต่เป็นแต่ปีนเบิ้งดีแต่เสาต้นนี่แม่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สวัสดีครับ ป๊าด ขนลุกขนชันมื้อนี้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เป็นนักศึกษานักเรียนอยู่อำเภอภูเวียงคือกันเด้ จบจาก กศน. ภูเวียงได้ข่อยก็ได้ เพราะแต่ว่าจบ กศน. ได้ป๋าเมียซ้ำพี่น้องเอ้ย ใช่ละครูอามก็ได้ ครูอามครูบีดพาข่อยเรียนจนว่าจบ สวัสดีนะครับ วันนี้ดีใจมากมาย ตันดังนิดนึงนะ ขี้มูกตันดังมื้อนี้ มื้อคืนนี่เรียนอยู่อันลาดกระบังกรุงเทพมหานคร สัวสิมาฮอดจอดถึงพี่น้องเอ้ย เดินทางมาไกลแสนไกลหลาย รับงานโตนภาคโตนอีสานจังหวัด สวัสดีนะครับ แม่อย่าบายข้างหลังเพื่อนเลขด้วยนี่ อย่าหาบายหลายๆ แฟนผมจะว่าหนนา <laughs> อันไหนก่อนแม่ มีเมียใหม่ไปติ เจ้าก็จะหาข่อยยากขายากแขนข่อยหลาย ช่วงนี้กำลังหวางดากอยู่ ปีนึงแล้วบ่ได้อาจจะอ้าวอ้าวอ้าว ข่อยหาฮูเขาบ่พ้อแล้วแม่ตัวนี้นะ จำฮูเขาบ่ได้แล้ว พ้อแต่ฮูออกบัดนี้ <laughs> ขอบคุณนะครับ วันนี้ดีใจมากมาย ขอบคุณงานงิ้วภูเวียงด้วยนะครับผมที่สร้างสรรค์งานดีๆ ประจำปีของชาวภูเวียงทุกๆ ปีนะครับผมในการจัดงานความสนุกความม่วน อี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  อั๊วเป็นเจ๊กแล้วมาอยู่เมืองไทย จากเมืองจีนแล้วมาอยู่เมืองไทย เป็นเจ๊กแล้วมาจากเมืองจีน จากเมืองจีนแล้วมาอยู่เมืองไทย เนื้อเป็ดอั๊วกะกิงลาย เนื้อไก่อั๊วกะกิงลี เนื้อเป็ดอั๊วกะกิงลาย เนื้อไก่อั๊วกะกิงลี แต่ไม่มี อยู่ไม่ได้ อย่าให้ลูกหลานบาปเด้อ ข่อยก็เป็นเชื้อยวนอยู่ดอก ขอบคุณนะครับ มื้อนี้ดีใจหลาย พี่น้องก็บ่ใจดี ซื้อลูกชิ้นปิ้งมาฝากจักไม้แน่เนาะ เดินทางมาไกลแสนไกล ข้าวก็บ่ทันได้กินอยู่ ย่านแต่บ่ได้ขึ้นฮ้าน เอาอีแม่ข่อยก็มาตัวนี้ โอ้ ยังอยู่คือเก่า ยังสำบายดีตัวนี้ ยังหายใจอยู่ตัวนี้ แม่ข่อยก็ได้ เฮ้ย เฒ่าแต่แข้ว แอวบ่เฒ่าเนาะแม่เนาะ ขอบคุณนะครับ ปาด อยากเห็นของฝากข่อยบ่พี่น้อง พะนะ มาเว้าคือจั่งคนมักข่อย อันข่อยมักกินเหล้ากินยาเนาะ เจ้าก็ได้แม่ เอ้ย เจ้านี่เอาไปเก็บไป มื้อแลงสิกินนี่ละ ขอบคุณนะครับ เว้ย ป่านพุ้นน่ะ เบิ่งชั้น 2 ชั้น 3 เจ้าเบิ่งดู หันมาเบิ่งทางพุ้นดู ข่อยเขียนคิ้วเปลี่ยนทรงกับมาจอบเบิ่งข่อย ข่อยก็อยากอาย อย่าเบิ่งข่อยหลาย ให้ข่อยเปลี่ยนทรงในซะหน่อยซะก่อน ขอบคุณนะครับ อ้าว อาจารย์นวตีเฮา จวดจาดฟาดบึ้มต่อกับผลงานเพลงเพื่อชีวิตอีกครั้งครับ เวทีมาสูงเลย เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ เฮ้ย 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 ขอบคุณนะครับ